การขาดดุลดิจิทัลคืออะไร ทำไมภาครัฐควรหันมาสนใจ ทุกวันนี้ประเด็นที่หลายคนจับตามองและเป็นที่สนใจของทั้งประชาชนและผู้ประกอบการไทยครับ คงหนีไม่พ้นเรื่องของการขาดดุลทางการค้า ปัญหาใหญ่ที่กำลังซ้ำเติมเศรษฐกิจไทย แต่สิ่งหนึ่งที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ เราทุกคนล้วนมีส่วนในการทำให้ประเทศขาดดุล ถ้าวันนี้คุณยังดู Netflix ฟัง Spotify และสมัคร YouTube Premium คุณก็มีส่วนทำให้เงินไทยไหลออกนอกประเทศโดยที่ไม่รู้ตัวครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้พูดคุยกับพี่ป้อม ภาวุธ เขานิยามสิ่งนี้ว่าการขาดดุลดิจิทัลครับ ปัญหาการขาดดุลหลายขยักที่ต้องการการแก้ไข เราในฐานะพลเมืองไทยจะทำอย่างไรได้บ้าง เรามาคุยกันเรื่องการขาดดุลดิจิทัลของไทยกัน ซึ่งปัญหานี้เป็นปัญหาที่ยังเรียกว่าซุกอยู่ใต้พรม
โอ้โหซุกอยู่ไม่มีใครพูด
ใช่ไหมครับ วันนี้เรามีข้อมูลแล้วก็มีสิ่งที่อยากจะฝากไว้ให้กับผู้ประกอบการ
อืมอืมอืม
คนประชาชนทั่วไปรวมถึงภาครัฐด้วยในการที่จะผลักดันในเรื่องนี้ให้มันออกมาที่สว่างมากขึ้น
อืม อืม
เดี๋ยวให้พี่ป้อมเล่าถึงสิ่งที่เรียกว่าการขาดดุลดิจิทัลของไทยนะครับ
ส่วนตัวเป็นคนทำงานด้านดิจิทัลมา 20 กว่าปีแล้ว แล้วก็ยุคหลัง ธุรกิจดิจิทัลจะเริ่มเปลี่ยนไปเป็นลักษณะเป็น SaaS model ก็คือ Software as a Service วิธีการจากเดิมเมื่อก่อนเราซื้อซอฟต์แวร์ครั้งหนึ่งปุ๊บแล้วเราก็ใช้ยาวๆไปเลย แต่ตอนนี้มันกลายว่าเราจ่ายเป็นรายเดือน คนเริ่มต้นก็คือ Adobe เมื่อก่อน Photoshop เนี่ยซื้อทีกล่องหนึ่ง 7-8 หมื่นอะยุคเรากลับไปแบบ 10-20 ปีก่อน 7-8 หมื่นอะคนมันก็ซื้อได้น้อย
ครับครับ
Adobe เลยเปลี่ยนโมเดลจากเดิมที่เป็นจ่ายครั้งเดียวมาเป็นจ่ายเป็นรายเดือน เหลือเดือนละ 300 บาท นั่นคือจุดเริ่มต้นของโมเดลก็ subscription model ก็คือจ่ายเป็นรายเดือนแล้วใช้ไปเรื่อยๆล็อกลูกค้าไปยาวๆ ปรากฏว่าวันนี้เนี่ย ธุรกิจออนไลน์ของต่างประเทศก็เริ่มหันมาใช้วิธีนี้มากขึ้น เราก็เริ่มแบบเอ๊ะหันมาอีกทีปุ๊บเราจ่ายเงิน Netflix Google Cloud iCloud บริการอะไรต่างๆออนไลน์เนี่ยส่วนตัวปีหนึ่งประมาณ 20,000 กว่าบาท เดือนหนึ่งมัน 2,000 กว่าบาทอะอ้ำเคยเท่าไหร่คิดว่าเท่าไหร่
โห พอๆกัน เพราะว่ามีทุกอย่างเลยครับ
ใช่ไหม
Netflix
Spotify
Spotify
อ่า
Apple อะไร Apple Music หรือว่าโอ้โหทุกอย่างครับ
อ่า เออ รวมๆกันเนี่ยแล้วนี่คือแค่2คนนะเราเชื่อว่าคนไทยเนี่ยอาจจะเป็นเกือบๆมากกว่า10ล้านคนที่มีการจ่ายบริการออกไปออนไลน์ตรงนี้โดยที่เงินเหล่านี้รัฐบาลไม่เคยรู้เลย นะครับมาดูตัวเลขกันนะครับ อันนี้เป็นตัวเลขของรายได้ของ Facebook ในปี 65 นะครับ
ครับ
Facebook ประเทศไทยจดทะเบียนในประเทศไทยมีรายได้663ล้านบาท กำไร5ล้านบาทจำ463ล้านนะจำไว้ก่อนนะ
ครับ จำ
ต่อไปมาดู Google ประเทศไทยฮะ
<laughs> อืม
Google ประเทศไทยมีรายได้หมด 1,300 กว่าล้าน
ครับ
กำไรเหมือนกันกำไร59ล้านนะครับเมื่อกี้400กว่าล้านกับพันล้านนะเรามาดูตัวเลขของสมาคมสื่อโฆษณาดิจิทัลนะครับซึ่งเป็นการรวมตัวกันของเอเจนซี่ในประเทศไทย บอกว่าเฮ้ยเอเจนซี่ในประเทศไทยเนี่ยเราจ่ายเงินให้ Google ปีหนึ่งประมาณ 8,000 ล้าน ไม่รวม SME ที่ยิง ad ซื้อโฆษณาไป ฉะนั้นอีกเพียบน่าจะเป็นหมื่นล้านที่เราจ่าย
ครับครับ
เราน่าจะจ่าย Facebook ไปเป็นหมื่นล้านบาทต่อปี
ขนลุก
แต่ Facebook ลงทะเบียนอยู่รับแค่ 400 คำถามคือเกิดอะไรขึ้นอีก หลายพันล้านที่มันออกไป
<laughs> โอเค
มันออกไปนอกประเทศ Google YouTube ประเทศไทยเอเจนซี่จ่ายเงิน YouTube ประมาณ 4,700 ล้าน แต่ Google บอกว่าฉันได้รายได้ 1,300 มันหายไปไหนเกือบ
1,300
3,000 ล้าน
อืม
ฉะนั้นนี่คือจุดหนึ่งที่รายได้มันถูกดึงออกไปนอกประเทศ
ครับ
โดยที่ประเทศไทยไม่ได้รายได้อะไรเลยนะครับ สิ่งนี้เกิดขึ้นมานานแล้วนะครับ เราในฐานะสมาคมอีคอมเมิร์ซเนี่ยเราพยายามสู้เรื่องนี้มาสัก 6-7 ปีแล้ว
ครับ
นะครับคุยกับสรรพากรมาเฮ้ยทำไม Facebook Google มาเอาเงินคนไทยไปแล้วไม่ทำอะไรเลยจนกระทั่งเนี่ยสรรพากรออกกฎหมายตัวหนึ่งออกมาเมื่อสักปีก่อน กฎหมายตัวนี้เรียกว่า WES ครับ WES ก็คือเป็นการเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มสำหรับบริการอิเล็กทรอนิกส์จาก Platform ผู้ให้บริการต่างประเทศ
อืม
พูดง่ายๆคือหาก Platform ใครก็ตามทำให้บริการผ่าน Platform ออนไลน์มาดึงเงินคนไทยออกไปเกิน 1.8 ล้านบาท
ครับ
ผู้ให้บริการเหล่านั้นมีหน้าที่ต้องมาขึ้นทะเบียน จดภาษี VAT ในประเทศไทย
อืม
ต่อให้คุณอยู่ประเทศอเมริกาอยู่ฮ่องกงอยู่ยุโรปแต่คุณมาเอาเงินคนไทยไป 1.8 ล้านบาทคุณต้องมาขึ้นทะเบียนซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีคนมาขึ้นประมาณวันนั้นที่เราเจอประมาณสัก127รายเท่านั้นเองปี65นะปี65นะฮะตอนนี้ล่าสุดมาสัก177รายแค่ครึ่งปีนะตุลาคมปี64จนถึงมีนาคมปี65เนี่ยมีมูลค่าการซื้อขายที่คนไทยจ่ายไปซื้อโฆษณาออนไลน์นะครับขายสินค้าเพลงออนไลน์ฟังเพลงหนังเกม Netflix อะไรต่างๆ
ครับ
พวกนี้เนี่ยแค่ครึ่งปีเนี่ย60,000 กว่าล้านแล้วอะฉะนั้นถ้าเกิดเต็มปีไปเนี่ยเราเก็บภาษีเนี่ยสรรพากรคาดการณ์ว่าเราน่าจะเก็บภาษีได้มาสัก 5,000 ล้านคนไทยน่าจะซื้อบริการออนไลน์ปีหนึ่งน่าจะไม่เป็นแสนล้าน
อืมอืม
เพราะนี่คือมีแค่127รายมารายงานตัวเท่านั้นอันนี้สรรพากรก็จะมีรายชื่อผู้ให้บริการต่างประเทศที่มาขึ้นทะเบียนกับสรรพากรเช่น Amazon Google Minecraft Spotify Canva Canva เดี๋ยวนี้เด็กวัยรุ่นใช้กันนะ Netflix Zoom OnlyFans <laughs> OnlyFans ยังมาขึ้นเนี่ย
OnlyFans
OnlyFans ยังมาขึ้นเห็นไหม
ครับ
Dropbox Apple นั่นคือบริการที่เขาเป็นคนต่างชาติแล้วเขามาขึ้นทะเบียนมารายงานนะเฮ้ยผมเก็บเงินคนไทยเกิน 1.8 ล้านนะครับฉะนั้นผมก็เลยคาดการณ์ว่าจริงๆมันมีเยอะเลยที่ยังไม่มาขึ้นทะเบียนก็เลยคาดการณ์ว่า ไทยเราน่าจะจ่ายเงินให้กับคนต่างชาติปีหนึ่งมันเกือบ200,000 ล้านอ่ะ ผมว่าเกินครึ่งประเทศเนี่ย
ครับ
มีส่วนในการให้เงินออกนอกประเทศไป
ครับ
จ่าย Netflix จ่ายอะไรต่างๆฉะนั้นเปรียบเทียบกับการส่งออกข้าวปี64เนี่ยประเทศไทยส่งออกข้าวปีแสนกว่าล้านแต่เรานำเข้าดิจิตอลเนี่ย200,000 ล้าน
200,000 ล้าน
แล้วปรากฏการขาดดุลเนี่ยรัฐไม่เคยเอามาคำนวณเลย
ครับ
กระทรวงการคลังไม่เคยเอามาคำนวณมีแต่ว่าเรานำเข้าน้ำมันนำเข้าถ่านหิน แต่นำเข้าดิจิทัลไม่ถูกเอามาคำนวณในนี้ สิ่งที่ผมพยายามจะต่อสู้ก็คือให้รัฐรู้คือ กระทรวงการคลังควรเอาตัวเลขการขาดดุลดิจิทัลเข้ามารวมอยู่กับการขาดดุลของประเทศด้วย
ครับครับ
ซึ่งตัวเลขตอนนี้สรรพากรมีแล้ว
อ่า
สรรพากรจัดเก็บตัวเลขนี้มาแล้ว ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมีการขาดดุลดิจิทัลขนาดไหนนะครับ ประเทศญี่ปุ่นตอนนี้มีการขาดดุลดิจิทัลเนี่ยประมาณ 1.2 ล้านล้านบาท
โอ้โห
เราแค่2 แสนล้าน เขาเนี่ยมากกว่าเราเป็นล้านล้านอะแต่ญี่ปุ่นเนี่ยมีการเอาตัวเลขนี้มาคำนวณ
ครับ
เป็นการขาดดุลประเทศด้วยเหมือนกัน
อืมอืมอืม
เราต้องเห็นก่อนว่าตอนนี้landscape ประเทศไทยเราเสียเงินให้ต่างชาติเท่าไหร่ ซึ่งวันนี้สรรพากรทำออกมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
คือภาษี VA VES เนี่ยทำให้เรารู้ว่าต่างชาติมาดึงเงินคนไทยไปเท่าไหร่ สิ่งที่เราจะต้องทำต่อคือ อยากจะเชิญชวนไอ้บริษัทต่างๆประเทศเนี่ยที่ยังไม่เข้าระบบไอ้พวกเนี้ยเข้ามาจดทะเบียนเพิ่ม
อืม
ตอนนี้ในฝั่งเอกชน ผมอยากจะชี้เป้า และบอกสรรพากรว่ามันมีอีกหลายร้อย ตรงนี้ประชาชนต้องมาบอกว่า คุณจ่ายเงินบริการออนไลน์อะไรบ้าง แล้วไปเชิญชวนเรานะว่าเฮ้ยคุณต้องมาขึ้นทะเบียนที่ประเทศไทยนะ
คือช่วยแนะนำช่วยชี้เป้าได้คอมเมนต์มาก็ได้ครับคอมเมนต์มาก็ได้ว่าใช้
คอมเมนต์
subscription ของอะไรเออ
จากรายชื่อที่เมื่อกี้ขึ้นไปแล้วฉะนั้นเดี๋ยวสรรพากรเนี่ยพอเห็นรายชื่อสรรพากรจะไปเชิญบอกเฮ้ยคุณเก็บเงินประเทศไทยเกินนะตอนนี้เรามีกฎหมายตัวนี้อยู่ฉะนั้นกรุณาทำให้ถูกต้องคือมาขึ้นทะเบียนกับเราไม่มีอะไรคุณก็แค่มาขึ้นทะเบียนแล้วคุณก็รายงานว่าปีหนึ่งคุณมีรายได้จากคนไทยไปเท่าไหร่
ครับ ครับ
และคุณก็บวก 7% ขึ้นไป ซึ่งการบวก 7% เนี่ยส่วนใหญ่จะถูกผลักภาระมาที่ผู้บริโภค เมื่อก่อนจ่าย Netflix สมมติ300 บาทมันจะบวก 7% เข้าไปเป็น 321 ซึ่งแน่นอนผู้บริโภครับไปแต่ข้อดีคือเราจะเริ่มเห็นตัวเลขแล้ว
ใช่ใช่ อืม
นะครับฉะนั้นเมื่อเราเห็นตัวเลขนี้ปุ๊บเนี่ย สิ่งที่ควรจะทำต่อคือ เมื่อเราเห็นว่าเราขาดดุลอะไรเยอะสิ่งที่ควรจะทำต่อคือแทนที่เราจะต้องไปพึ่งบริการต่างชาติ บางอย่างเป็นไปได้ไหมที่รัฐอาจจะมากระตุ้นให้ผู้ประกอบการเทคโนโลยีสตาร์ทอัพประเทศไทยคุณทำบริการแบบนี้สิลดการพึ่งพาต่างชาติถูกป่ะอย่างแรกนะเอามากระตุ้นผู้ประกอบการไทย
โอเค
ทำขึ้นมาเพื่อลดการขาดดุล 2. นำตัวเลขการขาดดุลดิจิทัลเนี่ยเข้าไปรวมกับการขาดดุลประเทศ
ครับ
3. เชิญชวนผู้ประกอบการต่างประเทศมาตั้งและบันทึกรายได้ในประเทศไทยจากเดิมที่รายได้พวกเขาเนี่ยออกไปนอกประเทศ เป็นไปได้ไหมที่เราจะชวนเขามาบอกคุณมาตั้งบริษัทในไทยเถอะ
อืมอืม
ตรงนี้ในฝั่งประชาชนอย่างพวกเราเองก็ต้องดูว่าโอ้ทุกวันนี้เราจ่าย ต้องเราจ่ายไปเท่าไหร่
อืม
จากเดิมที่เราจ่ายต่างชาติไปเป็นไปได้ไหมเรามีทางเลือกที่จะมาจ่าย ผู้ประกอบการคนไทยหรือเราอาจจะชวนบอกเฮ้ยประชาชนไทยต่อไปเราจะควรจะอยากจะจ่ายกับผู้ให้บริการที่มาจดจัดตั้งในประเทศไทยดีกว่า
ครับครับ
อันนี้ประชาชนอาจจะต้องลองให้ Netflix มาตั้งในไทยซะ
อืมอืม
เราอยากจ่ายรายได้กับ Netflix ในประเทศไทยคือไม่ได้เชิญแค่มาตั้ง
ครับ
แต่เชิญเอารายได้มาลงในนี้ด้วย
ควอเตอร์มาลงแล้ว
เป็นอีก step หนึ่งเพราะไม่งั้นกลายว่าเรามาตั้ง infrastructure จ้างคนก็จริงแต่เงินมันออกไปนอกประเทศหมดเหมือนกันงั้นเราก็ไม่ได้อะไร
ครับครับ อืม
อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ท่านผู้ชม เห็นแล้วดูว่า เราทุกคนมีส่วนทำให้ประเทศชาติขาดดุลด้านดิจิทัลครับ
ขาดดุล คอมเมนต์กันเข้ามาเลยนะครับ ว่าคุณใช้ subscription อะไรบ้าง แปลกๆก็ได้นะครับเขาอาจจะมีรายได้มากกว่า 1.8 ใช่ไหมครับ 1.8ล้าน
ส่วนใหญ่เกินอยู่แล้ว
แล้วก็
1.8 ล้านต่อปีนะ
ทำให้ประเทศเราขาดดุล เพราะฉะนั้นคอมเมนต์กันเข้ามาครับ
ใช่
ขอบคุณพี่ป้อมนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ